ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้หูแม่งลงเต็มไป
พี่ผมลงไปเอา
ไม่ขอถามกันว่ามันมีพร้อมไหมเคยมีเพิ่มไหมกัน
เกือบเกือบเต็มตลอดนะเกือบ
เฮ้ยอันนี้บ้านเขา
อย่าไปเยอะนะสิบกว่าคนหนูหกสองคนอ่ะ
มึงยิงเขายังมึงยิงเขา
โอ้เดี๋ยวกูลงไปบ้าน
เลยพี่โฮมโปรอ่ะ
ระวังโดนคาตีนะใครหลุดอ่ะ
กูแหลกคอมกูแหลกแม่คนอย่างเยอะ
ไอ้ชวนมันจะลงไปหัวแล้ว
เลิกเล่นแล้วนะถ้าเขาจะเยอะขนาดนี้แก๊งเราขาดเยอะมาก
ไม่เขาเขาบอกว่าติดคิวไอ้เหี้ยเอ้ยสงสาร
แล้วลงไปเล่น
ไอ้ชูลงแล้วเร็ว
ลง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 เลย
ไอ้ชวนมันลงเล่นแล้วไปไอ้ดิไอ้ไปชั้นดิ
เมตเอาเพื่อน
เป็นดิขอขอศพหนึ่งเป็นดิขอศพหนึ่งเพื่อนตายเหรอเพื่อนตายด้วยเหรอยากกว่าไอ้เหี้ย
ปิดยากเพื่อนหน่อย
ด้วยดิมึง
เอ้ย DMH เอาเพื่อนหน่อย
เจอโดนคืนแล้ว
โดนโดนโดนแล้วโดน
กูจะตายกูโดนต่อยกูโดนต่อยโอ้ยกูโดนต่อยกูจะตายกูโดนมัดเปล่าต่อยอ๋อกูจะตาย
เหี้ยเพื่อนตาย
กูโดนมัดเปล่าต่อยกูจะตาย
โอ้ไม่ได้ช็อตเลยอ่ะไอ้จิมมึงจะขี้หัวกูทำไมวะไอ้เหี้ยโอ้
แม่งเพื่อนตีกูตายอีกแล้ว
ไอ้เจวอมึงทำอะไรเพื่อนจะหมดวอไอ้จะหมดลงอยู่แล้วไม่ลงกันวะเฮ้ย
ขอศพหน่อยขอศพหน่อย
ไว้ผมนั่งเปลี่ยน
ทำไมมันไม่มีใครเปิดทำไมมันไม่มีใครเปิดอันนี้เดิมพันคู่เราเลยวะ
ทำไมวะ
ตบตบ เอ ดี สาม เอ ดี สามยังไม่ปล้นนะ
ไอ้พี่เกตขอศพหนึ่ง
ใครหยิบได้
เออเอาไปส่งนะแยกแยกไม่ไม่ต้องให้นะไอ้
มีมีตี้ standby ตีตำรวจที่บ้านยังได้เลยนะ
จริงที่เหลือไม่ทำอะไรโอ้โห
ไอ้โกเอาถุงห่อไอ้
ฮะคนนี้เขาไม่มีอาวุธอ่ะ
ไปดีเหลือหนึ่งนะ
ไอ้นี่มีปากหลามพี่
ไหนไหนเอดีเหลือหนึ่ง
ไอ้เป็นดิมึงมีป่ะเป็นดิ
มีมีมีปากมีปากมีปาก
ตัวนี้ปากหลาม
ไม่มีอาวุธโก
ต่ออะไร
เอาตัวนี้ไปล็อกเอาตัวนี้ไปล็อกตัวนี้ไปล็อกตัวนี้มีอาวุธ
ตัวนี้มีอาวุธพี่
ไอ้ตัวตัวไม่มีอาวุธเอาไปบ้านตัวไม่มีอาวุธเอาไปบ้านเลย
ห่อเลยไหมพี่ห่อเลยนะผมห่อนะ
แถมบัตรนิวอ่ะ
ห่อเลยไหม
ห่อเลยล็อกห่อเลยเนี่ย
เหลืออะไรไหมพี่ปนใหญ่เหลือ
โอ้ยนี่สงสารเลยว่ะ
เอ ดี มันปล้นได้ป่าวะ
มีศพนึงเนี่ยไอ้ล็อกอุ้มไปให้เพื่อนดิ
ไอ้ห่อห่อเลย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 ห่อ
เฮ้ยสงสารเขาชิบหายเลยมีบัตรฟาร์มออโต้ได้กูขอปล้นเลยโอ้โหไม่มี
เอ ดีมันปล้นได้ป่าวะไอ้โก
กูขอเลยแหละ
ตัวผู้หญิงมี เอ ดี อ่ะ
แฮมเบอร์เกอร์ขอด้วยนะพี่ชายใหญ่เบ็ดตกปลาผมก็เอาเพราะว่าผมขาดทุนว่ะช่วงนี้โดนหนักว่ะพี่
ไม่นานเกินโกโกหิวไปสองคนนี้หิว
ไม่เว้ยกูจะลงไปเอาช็อตแต่ไอ้จิมตีกระบาลกูไม้กูยังไม่ได้ง้างเลย ไม่ไอ้จิมมึงจะตีกูทำไมวะกูจะลงไปเอาช็อตเท่ๆ
ตัวกูบั๊กแน่นอนเลยกูไม่โดน damage
จากโรงพยาบาลไหนอ่ะ
damage ไม่เข้ากูเลย
ยืนเต้นอยู่นอกไฟอ่ะพี่
กูลงไปวิ่งเล่นอ่ะไอ้เหี้ยชุบกูขึ้นมาหมดแล้วไอ้เหี้ยไม่ได้ช็อตเลย
หินยังขโมยเอ้าทำไมหินก็เป็นเงินนะกูบอกให้ ขโมยไปให้แฟน เราจะโพสรับอันนี้เนาะรับสามสิบตอนหนึ่งเนาะ แล้วเราล้มมวย
เออเอาดิล้มมวยนะ
เฟตำรวจนะรีบออกมา
เฟตำรวจไปหานะเฟ
เฮ้ยเขามีอยู่สามสิบคนอ่ะแต่เขามาสิบสองคนก็ไม่ถือว่าไฟใหญ่ปะ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่พี่เกตไม่ถึงครึ่ง
ไฟไม่ใหญ่นะไฟไม่ใหญ่นะเพราะถ้าไฟใหญ่เขาต้องมาเกินครึ่งนะ เท่ากับนี้เหมือนเราเก็บตัวหลุดเขาอยู่นะ
ไอ้โก
แต่วันนี้ผมเห็นเขาของขึ้นของกันลืมๆเลยนะพี่
ไม่พี่เกตแก๊งเขามียี่สิบสามคนนี่
เขาไม่เขาขึ้นบัตรประกันเปล่า
ยี่สิบสามคนเกินครึ่งแล้ว
ไอ้โกที่นี่กี่นาที
ใครจะเข้าประตูบ้านหมดนะครับแต่ว่าในวอลติด
ไม่รู้
พี่เกตกี่นาทีหายอ่ะอุ้มที่น่ะ
สี่ห้าสี่ห้า
ออกออกสี่
สิบห้า G มันกด G ได้ทุกสี่นาทีอ่ะ
สามทุ่มเออพี่สามทุ่ม
โอเคโอเค
แต่บ้านเราเข้าได้ตลอด
เออมึงขับไปเลยเดี๋ยวกูยิงยางให้ชิว
เออยิงยางสวยแล้ว
มีใครได้ตัวหมัดเปล่าไปปะ
บวกสี่ทำไมหรอ
มีบัตร new player บัตร new player
ไอ้บัตรเปล่าเขามีกี่คนอ่ะที่บ้านอ่ะ
เออศพนึงนะพี่
มึงเชื่อกูไหมกูก็สงสารเขาอ่ะรถเขายังมีไม่ถึงสามสี่คันอ่ะ
ไอ้เก็ตมันทำไงไอ้เก็ตคนเดียว
ไอ้เก็ตนี่มันเหี้ยจริงๆเลยนะกูบอกให้มันจะเล่นทำไมวะทั้งที่ก็รู้ว่าเขาติดคิว
ใช่ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยมันรู้ความเลยวะอายุก็เยอะแล้วโอ้ บอกจะเอามันให้พวกเราไม่เห็นมันเลยอ่ะโอ้
โอ้ย เออ เขารู้แล้วไม่ต้องทำอย่างนี้